เล็ก เล็ก ไอ้เล็ก
ผมอเล็กอายุสิบห้า อยู่กับพี่สาวสองคน พี่แกเป็นคนที่ขี้บ่นมาก ในทุกๆเช้าผมจะโดนปลุกมาใช้งานตลอด มีอะไรพี่เล่นเกมอยู่
ไปซื้อของให้พี่หน่อยดิ พี่จะทำกับข้าวตอนเช้าอะ
โอ้ยขอเล่นจบตานี้ก่อน
โอ๊ยกูไม่ใช้มึงกรอกน้ำก็บุญละ
โอ้ยแล้วก่อนให้อยู่ตลอดเนี่ยเวลาเล่นเกมเนี่ย
ใช้แค่นี้ถ้ามันบ่นไปได้ วันๆเล่นแต่เกมเนาะไม่คิดจะทำอะไรเลยหรือไง
เอาก็คนมาสบายใจนี่
เออ นี่ วันนี้อย่าลืมไปทำบุญตักบาตรด้วยล่ะ
ทำไมอ่ะ
วันนี้วันเกิดมึงนี่ ทำบุญบ้าง เผื่อแม่แกจะได้สบายใจ
สบายใจอะไรพี่แกไปสบายแล้ว ไปก็ได้วะ อย่าลืมโอนตังนะพี่
อย่าลืมทำบุญตักบาตรด้วยนะ วันนี้วันเกิดมึงอะ
รู้แล้วนะพี่ทำตัวเป็นแม่ไปได้
แล้วจะไปใส่บาตรที่วัดไหน
ก็วัดที่แม่เคยพาไปอ่ะแต่พวกฝรั่งเขาไม่เห็นจะใส่บาตรอะไรกันเลยตอนวันเกิดเนี่ย
มึงก็ใส่ไปเถอะ อย่าเรื่องมาก
เอาจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าเราทำไปทำไม แล้วมันเกี่ยวอะไรกับวันเกิดของผม
มณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสสะ
เจริญพรวันนี้วันเกิดมาทำบุญวันเกิดคนเราเมื่อมีการเกิดก็ต้องมีการแก่การเจ็บและการตายเป็นของธรรมดา
ผมเพิ่งเข้าใจว่าการตักบาตรไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อทำให้เรารู้สึกดี แต่มันคือการแบ่งปันส่วนบุญกุศลทั้งต่อคนที่ยังอยู่และคนที่จากไปแล้ว ในทุกเช้าผู้คนต่างออกมาด้วยรอยยิ้มและการให้เพียงเล็กน้อยกับสร้างความหมายที่ยิ่งใหญ่เพราะมันเชื่อมโยงผู้คนเข้าด้วยกันด้วยหัวใจการให้นี่แหละเสน่ห์ไทยเสน่ห์ของความเรียบง่ายและความอบอุ่นที่ทำให้ทั้งโลกเห็นว่าความเป็นไทยงดงามเพียงใด